สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line แอดกดติดตามกด Follow กันไว้ได้เลยนะจ๊ะกับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันวันนี้ไปดูกันที่ฟุตบอลคาราบาวคัพครับพี่น้องครับลีกคัพของอังกฤษนะรอบรองชนะเลิศได้4ทีมครบเรียบร้อยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยหวดกันไปนะแล้วก็จากรอบ 8 ก็มาเหลือ 4 ทีมเรียบร้อยนะโดยเป็นบิ๊กแมตช์ทั้ง 2 คู่เลยนะคู่แรกเนี่ยอาร์เซนอลจะพบกับลิเวอร์พูลส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีจะดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะก็ลิเวอร์พูลเนี่ยรอบ 8 ทีมเอาชนะจุดโทษเลสเตอร์ซิตี้มาได้ทั้งที่ในเกมโดนนำก่อน 1-3 กลับมาเสมอ 3-3 แล้วสุดท้ายชนะจุดโทษนะส่วน ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยก็เอาชนะซันเดอร์แลนด์มาสบายๆเนาะทีนี้อีกคู่หนึ่งเนี่ยสิงห์บลูเชลซีก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ส่วนสเปอร์ก็ชนะเวสต์แฮมได้ก็เข้ามาเจอกันในรอบรองชนะเลิศจะเตะกันเนี่ยนะตอนนี้เบื้องต้นนะคือเตะ2เลกเหมือนเดิมรอบรองชนะเลิศแต่ถ้าสถานการณ์โควิดมันหนักขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเหลือแค่นัดเดียวเดี๋ยวต้องรอติดตามเจ๊ดำคอยอัพให้เรื่อยๆนะสำหรับข่าวเนาะเลกแรกเนี่ยจะเป็นช่วงสัปดาห์แรกของมกราคมเลยก็คือ3มกราส่วนเลกที่2เนี่ยก็จะเป็น10มกราสัปดาห์ถัดไปในช่วงต้นปีที่จะมาถึงนี้นะสำหรับคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศครับพี่น้องครับอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูลและเชลซีพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวประจำวันนี้นะครับอัปเดตเรื่องราวของรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับฟุตบอลพีแอสครับพี่น้องครับให้แฟนๆ Toon United ได้ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เนาะแล้วก็ติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok Line แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ